ทุ่งนาเดินนี้
ทุ่งนาแดนนี้
<laughs> ทำไมคุณ เป็นไง
หานา
อาการเป็นยังไงบ้าง <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเกษตรกรที่รักค่ะ
พี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุมาอีกแล้วไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แถวๆนี้แหละ
<laughs> มาอีกแล้วครับผม นะ แน่นอนแล้วครับ
อยู่แถวๆศรีเมืองใหม่นี่แหละพี่น้องเกษตรกรค่ะอุบลราชธานีของเราเป็นจังหวัดที่ใหญ่โตมาก
ครับผม
นะเราอยู่ที่สวนของใครคุณพ่ออะไร
คุณพ่อ นะคุณพ่อ
นะน่ะ คุณพ่อคำสอน นะเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรค่ะ
นะ
เราจะพามาดูนาข้าวของคุณพ่อคำสอนกันเพราะคุณพ่อคำสอนนี่ปลูกอะไรเยอะมากเลยนะด้วยข่าวขับไปขับมาเนี่ยนาแถวนี้สวยมากเลย
ครับ สวยครับผม
เราก็รู้เลยว่าใช้ธรณีสยามแน่นอนทำไปทำมาอ้าวของคุณพ่อคำสอนไปดูกันดีกว่ามา
น่าแน่นอนครับผม ไปดู ไปครับ
คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีจ้
คุณ
ครับ
า
แม่โชว์ความสวยหน่อย
นะ
เอาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
เห็นขึ้นมา
นะ
นี่พี่น้องเกษตรกรขานำเสนอมากเลย
<laughs>
อายุเท่าไรแล้วจ้ะ
61 65
65มีแฟนละบ่
นี่แหละค่ะ
มีแล้วจีบก็บ่ได้แล้ว
นะ
บอ
แฟนชื่ออะไร
แฟนที่บุญสอนบุญสิงห์
บุญสอน
อย่าบอกผิดนะอย่าบอกผิดนะ
จ้าบุญสอนบุญสิงห์นะคะ
โอ้นะคุณพ่อบุญสอนเชิญทางนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้เราอยู่นาข้าวคุณพ่อปลูกทั้งหมดกี่ไร่คุณแม่คุณพ่อ
ครับ
3 ไร่
ปลูกทั้งหมด3 ไร่
จ้า
กี่บิ้ง3 บิ้ง
3 วิ่งค่ะ
3 บิ้ง3 ไร่คุณแม่คุณพ่อตรงนี้ก่อนที่จะปลูกข้าวเนี่ยเมื่อก่อนปลูกอะไรคะ
ปลูกแตงโม
ปลูกก่อนหน้าแล้งก็ต้องปลูก
เนี่ย
โอ้หนาแดง
ถั่วฝักยาวข้าวโพด
นาแรงปลูกถั่วฝักยาว
ฟักทอง
ค่ะ
ฟักทอง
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 อ่า
มันแก้ว
มันแก้ว
โอ้ ปลูกทุกอย่างเลยสิ
แปะ
จ้า
แล้วพอหน้านี้ก็คือทำนา
ทำ
ทำนา
ค่ะ
นา
ของคุณแม่นี่มีน้ำตลอดไหม
มีค่ะ
น้ำใช้น้ำทานตลอด
ก็ แต่ก็คือปลูกปีละครั้งข้าวอ๋อเพราะว่าขอเน้นปลูกพืชผัก
ค่ะ
ครับ
จ้า
ผลไม้พืชผัก อย่างอื่นบ้าง
จ้า
ปลูกยากไหมข้าวคุณแม่
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ค่ะ
เพราะมีบิ๊กแจ๊ส
ใช่
นะ
มาช่วย
แต่มีเก็บมาช่วย
นะ
ธรณีสยามน่ะ
นะ
นั่นไงนี่นาข้าวเนี่ย3-4 บิ้งสวยมากเลยเป็นนาดำ
ค่ะ
นะครับผม
คือพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกว่า ของคุณพ่อเนี่ยทำนาพอเก็บเกี่ยวข้าวปุ๊บเนี่ยฟางข้าวก็นูนให้น้องวัวให้น้องซอยจุ
ค่ะ
นะน้องซอยจุ
ค่ะ
ฟางข้าวก็ให้น้องซอยจุ
นะ
แล้วคุณพ่อก็ไถดินแล้วก็ปลูกผลปลูกฟักแฟงแตงโมแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถั่วฝักยาว
ค่ะ จ้า จ้า
ครับผม
แล้วคุณพ่อฉีดนาลายพริกแผ่นดิน
ใช่
แล้วนั้นดินก็เลยดีดูดิ
จ้า
นะ
จ้า
พี่น้องเกษตรกรดูดินได้เลยนะ
ไม่แก๊สลงไม่ได้นะไม่แก๊สลงไม่ได้นะ
ลงไม่ได้จมนะพี่จะจม
พี่เจนลงไม่ได้
มันจะจมจริงๆ
ธรณีสูบ
คุณพ่อ
จม
เนี่ยคือถ้าเราฉีดบ่อยๆอ่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะถ้าเราฉีดบ่อยๆอ่ะดินเขาจะดีพอดินดีเนี่ย
นะ นะ
ดีเนี่ยดีแม่นอีดี
ปลูกอะไรก็งาม อันนี้เนี่ยคุณพ่อดำนาดำเนี่ยกี่อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่
อายุวันที่8วันนี้วันที่ 12
18 ปี
กี่วันที่18เหรอ
วันที่ 18 วันที่
จ้า
8ที่8
ที่8 ค่ะ
18ก็ไม่กี่วันเองคุณแจ๊ด
อ๋อไม่กี่วันแต่ข้าวโตได้สวยขนาดนี้เลยนะ
วันที่ 8
นะ
แล้วดินคือพี่น้องเกษตรกรค่ะเราเห็นดินได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ข้าวเขียวสวยแล้วก็แทงยอดดีเนี่ยดินเนี่ยคุณพ่อฉีดนาลายพริกแผ่นดินบ่อยคุณแม่เดินมาหาบิ๊กแจ๊สหน่อยสิจะให้บิ๊กแจ๊สร้อนคนเดียวเหรอ <laughs>
<laughs>
อันนี้เนี่ยทางดินเนี่ยคุณพ่อฉีดบ่อยอยู่แล้วเพราะเคยปลูกพืช ถั่วปลูกมะอะไรนะ
ตัวนี้ปลูกดาวเรืองอีก
อ๋อ
ปลูกฝั่งนี้ปลูกดาวเรืองด้วยปลูก
แล้วก็เคยปลูกดาวเรืองด้วยเหรอ
ค่ะ
ถั่วด้วยปลูกไอ้สารพัดเลยคุณแจ๊ด
ดาวเรืองขายนาแรงมาก
นะ
คุณแม่หว่านปุ๋ยไปหรือยัง
หวานแล้วค่ะ
หว่านปุ๋ยแล้ว
ค่ะ
หวานนิดนึง
ฉีดสูตร1สูตร2หรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้ฉีดเลยครับ
ยัง
ไม่ได้ฉีดเลย
พอรู้ว่าบิ๊กแจ๊กกับบิ๊กนุกจะมาก็คือไม่ฉีดเลยนะ
ไม่ฉีดกะให้บิ๊กแจ๊ส
ค่ะแม่ว่า
ก็คือจะใช้แรงงาน
ฉีดเอง
ขาล่อให้พี่แก๊กกับพี่นุมากก่อน
เลย
จังจะร่างแข็งถูก
นี่ใช้ปุ๋ยครั้งหนึ่งเท่าไหร่ปกติที่ไม่ได้ใช้ธรณีสยามอ่ะ
สองครั้งบ่พอ
เ
สองครั้งบ่
ปุ๋ยครั้งนี้
มื่อก่อนนะเมื่อก่อน
2 สอบครับ 2ถุง
2 กระสอบ
ค่ะ
ต่อไร่เหรอ
บ่แล้วหมด
ทั้งหมด
ทั้งหมด
หมดเลยจ้ะ
3 ไร่ 2 กระสอบ
2กระสอบก็ถือว่าไม่ได้เยอะแต่
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
พอใช้ธรณีสยามเนี่ย
จ้ะ
ลดลงไหม
ลดลงครับ
ลดลงเหลือเท่าไหร่
เหลือเครื่องสอบ
เหลือครึ่งสอบนึกว่าลดลง
แล้วครึ่งสอบ
เหลือเกิน
เหลือครึ่งสอบ
อีกเครื่องสอบไปจากตัว
สอบจ้า
แต่งามมาก
อ๋ออีกครึ่งสอบเลยว่า
จังหน่อยแห้งสิคัก
นี่ อะไรนะ
แห้งสิสวย
แข่งกระสวย
ครับผม
เพราะว่าสิได้สีธรณีสยาม
โอ้ ดูทุกวันไม่เสียแรงเลยเนาะ
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
รู้สึกช่วงนี้ใช้สูตรไหน
พอใส่สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งเหรอ
นะ
สูตรหนึ่งสูตรสอง
1กับ 2เดี๋ยวพอท้องแล้วใช้2กับ3เพราะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยคนที่ทำนามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะกว่าที่จะทำนามาได้ชาวนาเนี่ยคือกระดูกสันหลังของชาติเลยนะทำนาปลูกข้าวเลี้ยงคนแต่ของคุณแม่ไม่ได้ปลูกขายปลูกไว้กิน
สูตรหนึ่งก็สูตรสอง จ้ะ จ้ะ ค่ะ กูก็กิน
3 ไร่ก็พอได้กินอยู่นะ
จ้า
ปีที่แล้วได้เท่าไหร่
30 กว่ากระสอบ
30 กว่ากระสอบปีที่แล้วได้ใช้ธรณีสยามหรือยัง
30กว่ากระสอบ
ยัง
ยังไม่ได้ใช้แต่ปีนี้ใช้
จ้าปีนี้ละค่ะใช้ปีนี้
นะ
ลองดูนะว่าปีที่แล้ว3 ไร่30กระสอบกับปีนี้ใช้เนี่ย
30
จ้า
จะได้กี่กระสอบ
ผลไม่ดีด้วย
จ้าจังว่าแหละ
นะแต่ต้องขยันฉีดแต่นั่นแหละมีกระสอบคนตายายเนาะทำทุก
ผลไม่ดี แต่ปีนี้ผลดี
จ้า
อย่างหลายอย่าง
จ้าโอ้
อาจจะไม่ค่อยมีเวลาฉีดแต่วันนี้บิ๊กแจ๊กกับบิ๊กนุมาแล้วเดี๋ยวจะช่วยฉีดสักวันหนึ่งที่เหลือก็จัดการกันเอาเอง
ย จ้า
<laughs> นี่ถ้าไม่มีเวลาฉีดเวลาคุณพ่อหว่านปุ๋ยเนี่ยนาลายพี่ดีคลุกกับปุ๋ยได้เลยนะ
จ้า
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรอันนี้ถือว่าอานิสงส์จากการที่ฉีดพวกถั่วฝักยาวพวก
ครับ
จ้า
ฟักทองเพราะเมื่อก่อนฉีดบ่อยดินก็เลยดีนั่นมันก็แตกยอดดีนี่ไม่กี่วันนะแตกยอดสวยเขียวสวยเลยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาอันนี้น้ำไม่ขาดเลย
จ้า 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 จ้า
นะคะอ่ะลุกก่อนคุณแม่
เอา
เดี๋ยวเดินพาพี่น้องเกษตรกรเดินชมแปลงนี้เคยปลูก
ครับผม
ถั่วฝักยาวส่วนแปลงนั้นเคยปลูกดาว
จ้า
ดาวเรือง
เรืองพี่น้องเกษตรกรครับแปลงนี้ดาวเรืองอ่ะเราฉีดบ่อยเพราะนั้นเนี่ยงามมากอันนี้ดำพร้อมกันไหมคุณแม่
จ้า ค่ะรำพร้อมกันค่ะ
ดำพร้อมกันแต่ทำไมแปลงนี้งามกว่าแปลงนี้อ่ะ
มา กูจะเสร็จ
แต่น้ำดีนะแปลงนี้
ก็หลายวันแล้วนี่3 วัน
3 วันกว่าจะเสร็จทำสองคนตายาย
แต่ละพื้นที่แต่ละงานนี่
เก่งมากเลยอ่ะ
นะดำสองคนตายายอ่ะ3 วันนะครับ
จ้า
พี่น้องเกษตรกรค่ะคุณพ่อจ๋า
ครับ
แปลงนี้เนี่ยปลูกดอกดาวเรืองนะ
จ้า
ดาวเรือง
ดอกดาวเรืองต้องฉีดบ่อยเพราะเอาดอกไปทุกวัน
จ้า
เพราะนั้นแปลงนี้จะสวยกว่าแปลงเมื่อกี้
จ้า
อันนี้ปลูก อะไรนะดำก่อนหรือหลัง
ดำก่อนครับดำก่อนเพื่อน
น้ำก่อน
ดำก่อนนะเอาแต่กอสวยมากเลยเนี่ยกอเริ่มสวยแล้ว
ใช่
นะสวยมาก
กว่าจะเสร็จมันก็ดำจากข้างนี้โน่นก็เวียนมาเวียนมาเวียนมาค่อยๆลงไปข้างล่าง
นี่แปลงสุดท้ายแปลงสุดท้ายแปลงนี้
อ๋ออันนี้สุดท้ายก็เลยยังไม่
นี่คือค่ะ
ใช่
นี่คือค่ะ
แตกกออ๋อนี่ดำก่อนเหรอ
จ้า
อ๋อ
3 วัน
มีหน้าแตกกอเร็ว
เอ้าของสองตายายเนาะ
สองคนตายาย3
น่ารัก
ดำกว่า
วัน
มากเลย
จะเสร็จ
โอ้แล้วสังเกตนะว่าหญ้าไม่ค่อยมีคุณพ่อได้คุมหญ้าไหม
ไม่ยังเป็นคุมเลย
ยังไม่ได้คุมหญ้านะพี่น้องเกษตรกรค่ะอ่ะ เดี๋ยวบิ๊กเจตลงไปดูให้ว่าดินร่วนซุยขนาดไหน
เดี๋ยวจะค่อยเอา
โอ
ระ
้
นะ
วังปูหนีบนะ
คุณไปเอาถังมาสิ
ไม่มีปู <laughs>
<laughs> นะ
แล้วไม่ใช่
อ่ะ
ยก
ระวังปูหนีบปูนะ
โอ้ พี่น้องเกษตรกรขาดินร่วนซุยดีมากเลย
เออ
เนี่ยดินร่วนซุยดีมากเลยคือเรามอง
ไม่กลัวจมนะ
ไม่จมคุณพ่อเพราะว่าดินมันร่วนซุยแล้วมันไม่พอยกเท้าเข้ามามันไม่ติด
แมง แมง
เนี่ยสังเกตพี่น้องเกษตรกรขาถ้าดินไม่ดี ลงไปเนี่ยด้วยน้ำหนักตัวบิ๊กแจ๊สที่บอบบางขนาดนี้เขาจะถอดธรณีสูบแล้วคือยกเท้าขึ้นมามันจะติดแต่นี่ไม่ติดแล้วคือเดี๋ยวให้ดูดินนะ
นะเนี่ยครับ
ปกติถ้าดินเสียดินมันจะดำ
นะ
แล้วเหม็น แต่นี่ไม่เหม็นพี่น้องเกษตรกรขาแล้วดินร่วนซุยดีมาก
ฟอกหน้าได้ครับ
อืม
นะมาดูผิวคุณเจ็ด
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยดูนะ แล้วหญ้าเขาไม่ค่อยมีนะแล้วสวยเลยอ่ะเนี่ย
โบคนนี้
คือเขาการแตกกอเดี๋ยวให้ดูการแตกกอเนี่ย
อืม
นี่กี่วันแล้วนะ
วันที่8วันนี้วันที่ 12
เนี่ยแตกกอดีมาก คุณ
12
ก็ 8
พ่อ ขออนุญาตถอนให้เกษตรกรดูรากหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวดำ
วันที่ 8
ดูโลดดูโลดไม่เป็นไร
ต่อ พี่น้องเกษตรกรดูนะ ดูระบบรากเขา
ดูโลด
รากมันยาวรากมันยาว
รากยาวมาก
รากไกล
นะอ๋อรากยาวมากพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวให้ดูนะ
ดูโลด
วันที่18วันที่8
มันหักคือขาวคือเฮ้ย
รากขาวแท้
โอ้ยคือขาว
รากขาวแท้ละแม่แม่บอกเคยถอนดูเลยเบิ่งบ่
บ
บ่เคยถ่อน
เลยพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
โอ้ยโอ
ดูราก
้
รากมันเยอะ
โอ้
ถ้าดินดีนะระบบรากเนี่ยเขาจะแตกรากดีพอแตกรากดีปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกกอดีแตกกอเยอะเนี่ย
โอ้ โอ้ก็มีนี่แล
รากยาวรากขาวเล้ยนะพ่อปลูกได้ 3 วันเอง
ว นี่นี่แล้วมีลูก
ไม่สามารถลืมไปวันที่18เนาะ
กี่วัน วันที่18เดือนที่แล้ว
ลืมไป ที่8 18
พี่น้องเกษตรกรดูนะ
18เดือนที่แล้วไม่ใช่
มันยึดคือถ้าดินดีเนี่ยพอเรา ปลูกข้าวเนี่ยเขาก็จะรากเนี่ยเขาจะแตกดีแล้วยึดดินได้ดีมาก
โอ้
นะคะแล้วก็แตกดีเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกกอได้ดี
ไว้เบิ่งแก๊กเกลือด้วยพี่นุ
ใส่ต้นเดียวแล้วดำนา
อันนี้เริ่มแตกกอแล้ว
อ่ะพี่แก๊กกับพี่นุมาเนี่ยจำขาดให้
ดำนาใส่ต้นเดียว ใส่ต้นเดียวเอง
โอ้กินแม่ง
ดำแค่ต้นเดียวแต่นี่เริ่มแตกกอ1 2 3 4 5 6 7 กอแล้วอ่ะ7ต้นแล้ว
เก็บจนนะ
จาก 1ต้นเป็น7อ่ะพี่น้องเกษตรกรนี่ยังแตกได้อีกนะอ่ะ
แตกได้อีก
ดำต่อ
โอ้ ลำกอ
รากสวยมาก
ดำนาดำนาก็เป็น
คุณพ่อบิ๊กแจ๊สเคยดำนานะสมัยเด็กๆอ่ะ
อืม
บิ๊กแจ๊สมีวัยเด็ก
เออ
นะพี่น้องเกษตรกรขาเพราะนั้นคนที่ทำนาน่ะไม่ได้ยุ่งยากเลยนะถ้าคนรู้จักใครหลายคนบอกว่าทำนาเนี่ยชาวนานี่เหนื่อยเหลือเกินไม่รู้จะทำก็ไม่ได้กินข้าวก็ราคาถูกเดี๋ยวก็มีปัญหาหนอนกงหนอนกออีกอ่ะ
อืม แม่
วันนี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหนอนกอคุณใช้บิ๊กเจ็ตมาแรงจัดการเพราะของเราไม่มีสารพิษสารอันตราย นะคะฉีดไปเลยนะส่วนทางดินน่ะนาลายพริกแผ่นดินคุณฉีดตอนเตรียมดินหรือฉีดตอน ก่อนปลูกก็ได้นะหรือผสมยาคุมยาฆ่ายาคุมเลนได้เลยนะคะส่วนตอนนี้ระยะนี้ใช้สูตร1กับสูตร2ฉีดพ่นทางใบ ฉีดทุก7วันได้หลังจากนั้นก็ค่อยใช้พอท้องก็2กับ3นะ แต่วันนี้ไหนๆก็มาแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาฉีด บิ๊กนุ
จ๋า
วันนี้คุณพ่อทำอะไรให้กินซอยจุใช่ไหม
ไม่ครับ
ซอยจุ
เอาค่าแรงหน่อยไหม
เอา
มีซอยจุซื้อไว้
ฉีดยา
เดี๋ยวผมอาจจะทำการสังหารเองน้องซอยจั่ว
แล้ว
พี่น้องเกษตรกรขาย้ำนะว่าคนที่ทำนานะเริ่มต้นเลยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องต่อสั่ง
ครับ
ข้าวดีดข้าวเด้งของคุณพ่อไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่
ไม่มี
มีปัญหาคนที่มีปัญหาเอาพูดถึงคนที่มีปัญหาก่อนที่จะทำนานะคะใครที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งต่อสั่ง นะคะคุณใช้ ช่วยย่อยก่อนก็คือชุดฟื้นดินเร่งด่วนของเรานะคะ3วันเห็นผลนะคะฉีดแล้วก็ปั่นแล้วก็หมักไว้3 วันเห็นผลหลังจากนั้นคุณก็นะ ทำเทือกหวานได้เลยแต่สำหรับนาดำนะคะหลังจากฉีดแล้วหมักแล้วคุณก็ตีดินแล้วก็ดำได้เลยนะคะส่วนที่หลังจากนั้นนะคะก็หว่านตามปกติก็ใช้สูตร1สูตร2นะคะนาลายพริกแผ่นดินผสมยาคุมยาฆ่าได้ใส่บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังไปด้วยแล้วหลังจากนั้นพอข้าวท้องก็ใช้สูตร2กับสูตร3ฉีดพ่นเลยแล้วข้าวของคุณจะงาม
ที่ ถึงสั่งเลยเนี่ย
แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องต่อสั่งไม่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งโดยเฉพาะภาคอีสานที่ทำนาปีละครั้งใช้นาลายพริกแผ่นดินแค่นั้นเองนะคะแล้วก็สูตร1สูตร2สูตร3ตาม
มันเบิดละ
step ในระหว่างนั้นปัญหาเชื้อรามาแน่นอนคุณทุกครั้งที่คุณฉีดทางใบคุณใช้ ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ใส่ไปด้วยนะคะใส่ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ฉีดพ่นไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะไม่ว่าจะทางดินหรือทางใบ ส่วนปัญหาหนอนกงหนอนกอแมลงศัตรูพืชก็บิ๊กแจ๊สช่วยได้คุณพ่อทำตามบิ๊กแจ๊สพูดไหมคะ
ทำอยู่ทำอยู่
ทำ
ทำอยู่ถ้าไม่ทำโดนเฆี่ยนนะ
เออเดี๋ยวจะ
จ้า
โดนหักคะแนนด้วย
เพื่อจ้า
อ่ะดิฉันพร้อมไหมคุณพร้อมไหมพี่น้องเกษตรกรขานะเรามาทั้งทีอยากจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ถึงที่สุด
นะ เราก็จะ
จ้า
นะ
แลกกับซอยจุครับ
มาคือ
นะ
คุณบิ๊กนุมา
นะครับผม
คุณยืนให้กำลังใจดิฉันตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันนี่เองนะพี่น้องเกษตรกรขา
จ้า จ้าจ้าโอ้
ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะฉีดทางใบ
ครับ
ว่าเขาจะเปิด
อ่ะมาฉีดทางใบกันพี่น้องเกษตรกรขา
ครับผม
ฉีดทางใบไม่ยุ่งยากเห็นไหม
โชคดีนะคะบ๊ายบาย
นี่ นะเดินฉีดไปเรื่อยๆพี่น้องเกษตรกรขาอาหารทางใบเนี่ยนะคะฉีดไปเรื่อยๆนะ ฉีดไปค่ะไม่ได้ยุ่งยากเลยยิ่งฉีดบ่อยยิ่งดีนะข้าว7 วันครั้ง นะช่วงนี้ก็ต้องฉีดสูตร1สูตร2พอท้องก็2กับ3ถามหลายคนถามว่าฉีดสูตรทางใบใส่ยาแมลงไปพร้อมกันได้ไหมใช้ได้ นะให้สังเกตนะว่าเวลาบิ๊กแจ๊สฉีดอาหารทางใบหรือฉีดธรณีสยามเนี่ย มันไม่มีกลิ่นและไม่เหม็นไม่ได้ใส่อะไรปกปิดเลย นะและปลอดภัยทั้งคนใช้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อนบ้าน ซึ่งต่างกับที่เราฉีดยาอื่นๆฉีดปุ๊บเนี่ยเพื่อนบ้านปิดประตูเลยนะเพราะลมดีมากแถวนี้ คุณบิ๊กหนู
สู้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 เจ๊สู้สู้ คุณพี่เจ๊สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้คุณระวังนะ ระวังต้นข้าวนะครับต้นข้าวมีหนอนกอระวังหนอนกอกัดอีปุ๊คือนะ ระวังนะคะนอกจากจะปูจะหนูอีปุ๊แล้วนะจะมีหนอนกอนะ คุณไม่กลัวบ้งเหรอ
แหมคุณบิ๊กนุคุณบิ๊กนุเนี่ยของคุณพ่อไม่มีปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชหนอนกอเลยนะแต่ก็ต้องระวัง
ครับผม ใช่เพราะว่านะครับเรื่องปัญหาเรื่องแมลงเนี่ยนะครับนะเพี้ยไฟเพี้ยกระโดดนะครับนะหนอนโกงหนอนกอต่างๆเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเราวิธีแก้นะครับวิธีแก้ของเรานะครับนะใช้วิธีธรรมชาติผมย้ำตลอดนะครับวิธีธรรมชาติเนี่ยเขาจะสามารถกำจัดได้นะครับนะกำจัดและฆ่าได้จริงนะครับนะซึ่งจะต่างกับสารเคมีที่เขาจะดื้อยาขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ทุกบ้านทุกสวนจะต้องมีนะครับสำหรับบิ๊กแจ๊สมาแรงนะครับติดครัวเรือนไว้นะครับนะวิธีการใช้ง่ายๆครับเอาไปแช่น้ำมาสักหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้เขาสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับแช่น้ำมาหนึ่งคืนและตอนเช้ามาท่านจะฉีดยาท่านก็ตักน้ำที่ท่านแช่ไว้เนี่ยมาใส่ในโบโดเลยครับผมนะเอามาใส่ในโบโดเลยนะครับแล้วก็เอานะครับสูตร1สูตร2ใส่ลงไปผสมกันแล้วก็เดินฉีดได้เลยครับสำหรับท่านมีนิดเดียวนะครับท่านที่มีเยอะนะครับนะปกติเราจะมีถังใหญ่เป็นลิตรนะครับเป็นพันลิตรอยู่แล้วนะครับนะหรือถัง200ลิตรถัง200ลิตรอยู่แล้วนะครับท่านเอาขึ้นหลังรถไปเลยนะครับเอาน้ำเข้าปิดฝาไว้นะครับนะหมักทิ้งไว้1คืนและตอนเช้าถ้าผสมยาไปฉีดได้ปกติเลยนะจ๊ะนะ
และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรค่ะใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงดูสิบิ๊กแจ๊สไม่ได้ใส่หน้ากากแมสเมิร์ดเลยเพราะว่าของเราไม่มีสารอันตรายนะ
อ้าวมาเหรอครับ นะ ใช้แล้วหน้าใส
คุณพ่อจ๋า
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะบิ๊กแจ๊สมาช่วยแล้ว
ครับดีใจมากเลย
ค่ะ
คุณพ่อบอกเหนือกว่าเดิม
ดีใจมากเลยที่มีคนช่วย
นะ
คุณพ่อคุณแม่บิ๊กแจ๊สเดินเนี่ยไม่ได้ทำลายต้นข้าวเลยนะ
จ้า จ้าไม่เป็นไร
คุณพ่อมีลูกชายนะ
มีลูกชายด้วยเหรอคุณพ่อ
โสดด้วย
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มี
พี่น้องเกษตรกรขาใครที่ทำนานะคะมีปัญหานะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาดินเน่าดินเสียตอซังข้าวดิดข้าวเด้งหรือ ข้าวไม่ได้ผลผลิตนะวันนี้ เรามีทางออกให้คุณแล้วของเราเรากล้าการันตีชาติใช้ไม่เห็นผลไม่พอใจเราคืนเงินให้2 เท่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้หากต้องการคำแนะนำคำปรึกษาหรืออยากได้ผลผลิตที่ดีให้โทรหาบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุนะคะสายด่วนบิ๊กแจ๊ส 094-992-5458
และสายด่วนบินุ 0635353345 เราเป็นช่องเกษตร 24 ชั่วโมงนะครับเห็นเราทั้งวันทั้งคืนแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับมีปัญหาปรึกษาเราสองคนนะจ๊ะ